สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้าก็จะปาไปแอ่วตี้ทำงานเนาะเจ้า ไซต์งานนะเจ้า อันนี้ก็ก่ำลังจะเข้าหมู่บ้านไปเนาะเจ้า นี่มาทาสีนะเจ้า สีก็เตรียมไว้หมดแล้วเนาะเจ้า ทาสีเป๋นบ้านเนาะเจ้า บ้านเดี่ยวนะเจ้า ฮับทาสี เตรียมของไว้พร้อมแล้วเจ้า ก่อนตี้จะทา เฮาก็ต้องทำความสะอาดก่อนเนาะเจ้า จ้ะ เพราะว่าพื้นตี้มันจะตั้งนั่งร้านบ่ได้ จะเข็นบ่ได้นะเจ้า พื้นตี้มันแคบเนาะ ก็ตั้งไม้ไผ่เอานะเจ้า อันนี้ขัดโป้อะหยังเรียบร้อยก็ล้างก่อนเนาะเจ้า ทำความสะอาดนะเจ้า ทำความสะอาดทุกมุมเนาะ ถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะมาโป้นะเจ้า มาโป้ ตี้ไหนมันแตก มันร้าว มันร่อนก็ต้องสกิมใหม่นะเจ้า ทำความสะอาด ขั้นตอนก๋านทำงานเนาะเจ้า ทาสีนะเจ้า ช่วงนี้ก็ทาสีก็บ่ค่อยสะดวกเต้าใดนะเจ้า เพราะว่าฝนตกนะเจ้า บางวันก็ฝนตกเนาะเจ้า อันนี้จะเป๋นรั้วนะเจ้า รั้วก็ต้องล้างเหมือนกั๋นนะเจ้า ล้างทำความสะอาดเหมือนกั๋นนะเจ้า รั้วกับตั๋วบ้านเนาะเจ้า เฮาก็จะเอาเกียงโป้แซะเนาะ เอาปูนเก่าออกก่อนนะเจ้า แซะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ล้างเนาะเจ้า ล้างเหมือนกั๋น ทำความสะอาดเนาะ ทำความสะอาดเหมือนกั๋น รั้วบ้านนะเจ้า ทั้งรั้วทั้งตั๋วบ้านนะเจ้า ทำความสะอาดไปนะ หาเงินมันก็ยากเนาะเจ้า แต่มีงานก็ งานอะหยังเฮาก็ทำไว้ก่อนนะเจ้าเนาะ ใผสนใจ๋ก็ตั๊กมาได้เน่อเจ้า จะสูง 20-30 จั๊นก็ทำได้นะเจ้า ถ้ามันสูง 20-30 จั๊นก็ต้องใจ๊เจือกนะเจ้า ใจ๊เชือก เชือกโรยตั๋วนะเจ้า นะ แต่ถ้ามันบ้านสองสามจั๊นก็ใจ๊ไม้ไผ่นะเจ้า ใจ๊ไม้ไผ่ อันนี้รั้วมันก็ร่อนหมดละเนาะเจ้า สีเก่านะเจ้า สีเก่ามันก็ร่อนหมดละ บ้านเป๋นบ้านหลายปี๋แล้วเนาะเจ้า เนี่ย ทำความสะอาดจ้ะ ทำความสะอาดแล้วก็ต้อง วันนี้ทำความสะอาด กว่าจะได้ทาสีก็เป๋นพรุ่งนี้โน่นนะเจ้า ก็ต้องทิ้งไว้มันแห้งก่อนเนาะเจ้า ทำความสะอาดไปเนาะ อันตรายเหมือนกั๋นนะเจ้า ไม้ฮวกก็ ไม้ไผ่นี่นะเจ้า ก็อันตรายเหมือนกั๋น เพราะว่าเวลามันโดนน้ำมันจะลื่นเนาะเจ้า คนงานก็ต้องระมัดระวังก๋านทำงานนะเจ้า